หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สังคมศึกษา จำนวนหน่วยกิตที่เรียนตลอดหลักสูตร หนึ่ง ไม่น้อยกว่า สามสิบหก หน่วยกิต สอง สำหรับผู้ที่ต้องการใบประกอบวิชาชีพครู ต้องศึกษาวิชาชีพครูเพิ่มเติม ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเจ็ด หน่วยกิต หรือเป็นไปตามที่ครุสภากำหนด รูปแบบของหลักสูตร เป็นหลักสูตรระดับปริญญาโท หลักสูตร สอง ปี และใช้เวลาศึกษาไม่เกิน ห้า ปีการศึกษา ภาษาที่ใช้ ภาษาไทย เอกสารและตำราในวิชาของหลักสูตร เป็นภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ การรับเข้าศึกษา รับนักศึกษาไทยและต่างชาติที่มีความรู้ภาษาไทยเป็นอย่างดี หนึ่ง เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า จากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาที่กพรับรอง สอง ผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์ของคณะกรรมการประจำหลักสูตร กรณีนักศึกษาตามนโยบายโครงการผลิตครูที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดขึ้น ให้ผ่านการคัดเลือกของคณะกรรมการบริหารโครงการผลิตครูตามนโยบายผลิตครูที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด สาม คุณสมบัติอื่นๆ ให้เป็นไปตามประกาศของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วัตถุประสงค์ของหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีคุณลักษณะและคุณสมบัติที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความรอบรู้คู่คุณธรรม มีความสามารถในด้านการวิจัยด้านสังคมศึกษา รองรับกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก สอง เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญการสอนสังคมศึกษา สามารถแสดงออกซึ่งสภาวะผู้นำ และแสวงหาทางเลือกใหม่ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา สาม เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญการพัฒนาหลักสูตรสังคมศึกษา เข้าใจเนื้อหาสาระได้อย่างลึกซึ้ง และสามารถสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนองค์ความรู้ใหม่ได้อย่างเหมาะสม สี่ เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ วิพากษ์ประเด็นวิกฤตของการศึกษา เสริมสร้างสมรรถนะและขีดความสามารถในด้านสังคมศึกษา ห้า เพื่อผลิตมหาบัณฑิตให้เกิดความตระหนักในคุณค่าแห่งตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และดำรงความเป็นไทยท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ โครงสร้างของหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สังคมศึกษา แบ่งเป็นสามแผนการเรียน คือ หนึ่ง แผนกแบบกหนึ่ง เรียนวิชาบังคับพื้นฐานจำนวน หก หน่วยกิต และวิทยานิพนธ์ สามสิบหก หน่วยกิต รวมเป็น สี่สิบสอง หน่วยกิต แผนกแบบกสอง เรียนวิชาบังคับพื้นฐาน หก หน่วยกิต วิชาบังคับเฉพาะสาขา สิบสอง หน่วยกิต วิชาบังคับเลือก ไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิต และวิทยานิพนธ์ สิบสอง หน่วยกิต รวมเป็น สามสิบหก หน่วยกิต แผนขอ เรียนวิชาบังคับพื้นฐาน หก หน่วยกิต วิชาบังคับเฉพาะสาขา สิบแปด หน่วยกิต วิชาบังคับเลือก ไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิต และการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หก หน่วยกิต รวมทั้งสิ้น สามสิบหก หน่วยกิต
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
หากปัญหาเข้ามาถาโถมอย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย
ค่อยค่อยคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้
ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ